ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ จะมาแนะนำสินค้านะครับผม นะครับเพื่อให้คุณลูกค้าหรือคนที่ติดตามผมอยู่ ได้รู้มีความรู้เกี่ยวกับข้อมูล สินค้าแต่ละชิ้น ว่ามันใช้สอยยังไงนะครับผมผมก็เริ่มจากแท่นดริปตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นแท่นดริปแบบ ใช้กับ Staresso SP 300นะครับผม แล้วก็สามารถใช้ดริปกาแฟทานได้นะ คือสามารถใช้กันได้ จะได้ทั้ง2อย่างเลย Staresso SP 300 กับ ใช้กับ dripper ได้ เห็นไหมครับ สินค้าตัวนี้ก็มีอยู่ใน Shopee แล้วครับ ลองไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับผม ก็จะมีฐานวางกลางนี่ ครับหรือจะเป็น แต่ผมว่าวางตรงนี้จะสวยกว่า เพราะมันเป็นไม้ เห็นไหมครับ ถ้ามีแผ่นไม้มาวางนี่ก็ จะดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตัวต่อไปก็ จะค่อยๆแนะนำไปทีละตัวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น dripper ปกติ เป็นแท่นดริปที่ใช้กับ dripper ทั่วๆไป ครับผม ตัวนี้ราคาจะถูกหน่อย ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่290ผม ก็มีใน Shopee แล้ว ส่วนนี้ก็เป็น2หลุม แท่นดริป2หลุม ครับ ถ้าถามว่าใช้กับ Staresso ได้ไหม มันใช้ได้นะ ไอตัวขนาดหลุมเนี่ยมันใช้กับ Staresso ได้ นะครับผมใช้ดริปก็ได้นะครับ ถ้าวางแผ่นไม้นี่จะสวยมาก ผมจะวางให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับผม ก็ใช้กับ Staresso ได้นะ ถ้าจะใช้อะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครใช้กัน แต่ใช้ได้ Staresso ST 300 นะ 300 เท่านั้นนะครับ เราก็จะมาที่นี่ Kenox ถังเคาะกาแฟ สินค้าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่คือมีอยู่ใน Shopee แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Kenox ถังเคาะกาแฟกากาแฟ อันนี้จะสูง 15 เซนติเมตรนะครับผม แบบ 10 เซนติเมตรก็มีนะครับผม แต่ว่าของ ยังไม่ได้ผลิตขึ้นมา แต่มีขายอยู่ใน Shopee แล้ว แต่ว่า พรุ่งนี้ว่าจะทำอยู่ ครับผม แต่วันนี้ก็ผลิต Kenox สูง 15 เซน ครับ คือ มันกันน้ำได้ 100% นะเพราะว่าผมทาแลกเกอร์ไปแล้วแล้วก็ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เคาะกากกาแฟนะครับไม่มีผลกับ ตัวไม้อยู่แล้วถึงเวลาก็ยกออกเอาไปเทที่ได้ ครับผมก็ประมาณนี้ เหล็กตัวนี้หนานะสเตนเลสตัวนี้หนา ครับ มีอยู่ใน Shopee แล้วนะครับผม ส่วนนี้ก็ ที่ใส่กระดาษกรองกาแฟครับ ใส่ได้ทั้งเบอร์01และ02นะครับผม01ใส่ได้ทั้งหมด80แผ่น นะครับผม ก็เป็นกล่องไม้อันนี้จะกันฝุ่นได้ 100% เลยนะครับ ก็จะเป็นงานแบบสไตล์เป็นกล่อง สำหรับคนที่ เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความสะอาดเรื่องฝุ่นละอองนี่ก็ กล่องตัวนี้ช่วยท่านได้ฮะหมดปัญหาตอบโจทย์ท่านได้ มีอยู่ใน Shopee แล้ว ปกติ มันจะมี product ที่ว่าเป็นที่เหน็บกระดาษกรองใช่ไหมครับมันก็สวยดีสะดวกใช้แต่ว่า มีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองใช่ไหม ตัวนี้ผมก็ ตอบโจทย์ให้ ท่านที่รักการดื่มกาแฟแล้วนะ กันฝุ่นให้นะครับผม ก็เหมาะนะสำหรับคนที่รักสุขภาพ ดูแลเรื่องความสะอาดก็อันนี้นะ ขอแนะนำนะครับราคาก็ไม่สูงมากถ้าผมจำไม่ผิดนี่290นะครับผมไม่รวมกระดาษกรองนะ ไม่รวมกระดาษกรองนะแต่ส่วนเคนอกนี่ที่ผมจำหน่ายนี่ถังเคาะกาแฟนี่ผมขายทั้งชุดเลยนะขายทั้งเซ็ตเลย นี่ครับผม สวยนะ นี่ครับ มือผมก็เลอะสีเพิ่งทาสี มือก็เลยเลอะสีขอประทานโทษด้วย ก็ประมาณนี้ครับผม สินค้าก็อาจจะยังไม่เยอะมากนะครับแต่ก็จะพยายามผลิตขึ้นมานะ เพราะว่าผมทำคนเดียวเลยนะครับผมทั้งไม้ทั้งสีเลย ผมไม่มีใครช่วยนะผมทำคนเดียวนะครับผม ดังนั้นก็มั่นใจได้ว่าสินค้า ทุกชิ้นผ่านมือผม คุณภาพผ่านมือผมแน่นอน วางใจได้นะครับผม ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ สินค้า ที่ว่าเกี่ยวข้องกับ ครบเครื่องเรื่องกาแฟนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ Shopee นะครับผมมีจำหน่ายแล้วนะ หรือว่าอยากจะแนะนำให้ผมทำสินค้าตรงไหนขึ้นมา ก็ แนะนำมาได้นะครับผมยินดีรับไว้พิจารณานะครับโอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ